โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนำไฟล์เสียงนะครับ เข้ามานะครับ ไว้ในวิดีโอนะครับ หรือการนำซาวเสียงอื่นๆนะครับ เอาเข้ามารวมกับวิดีโอของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราคลิกไปที่ไฟล์นะครับ import นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเหมือนกันนำเอาวิดีโอเข้ามาเลยนะครับ เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับให้ไปหาเสียงนะครับที่เราจะนำเอามาใส่นะครับ ของผมเดี๋ยวผมจะหาเสียงเพลงสักเพลงหนึ่งนะเป็นซาวดนตรีนะโอเคเดี๋ยวผมจะ import เข้ามาปุ๊บคลิปเสียงของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ลากมาตรง layer นะครับตรง audio ตรงเสียงข้างล่างปุ๊บเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ได้ละเสียงของเราก็จะมาอยู่ในไฟล์วิดีโอของเราที่เราจะทำการแก้ไข ก่อนอื่นให้เราทำการลบเสียงที่ติดกับวิดีโอของเราออกก่อนนะครับ การลบเสียงทำยังไง ลบแค่เสียงไม่ลบภาพก่อนอื่นให้ทำการคลิกขวาที่วิดีโอนะครับปุ๊บตรงนี้ unlock unlink นะครับ คลิกไปปุ๊บนะเห็นไหมทีนี้มันแยกละแยกกันละไอ้ตรงคลิปวิดีโอกับเสียงเนาะให้ทำการกด delete ปุ๊บเสียงก็จะหายไป ต่อไปให้นำการลาก layer เสียงที่เรานำเข้ามาเมื่อกี้ขึ้นไป ทีนี้เสียงซาวที่เรานำเข้ามาเสริมก็จะได้ลองเล่นดูได้ละก็จะประมาณนี้เนาะโอเคในการนำเสียงเข้ามาอีกอย่างหนึ่งคือการปรับลดเสียงเนาะถ้าเสียงดังไปให้คลิกตรงไฟล์เสียงของเราแล้วก็มาคลิกที่ Effect Control Level ถ้าดังไปให้ลบเนาะลบสัก 5 ก็ได้โอเคหรือใครอยากจะเพิ่มเสียงก็พิมพ์ไปสัก5บวก5อะไรเงี้ยก็ได้โอเคเสียงมันจะเพิ่มจะลดตามนี้โอเค